ตาย ตายกูตายตายกูตายนี่ถนนประเทศไทยด้วยนี่ เส้นทาง บุณฑริกนาจะหลวยครับ สี่ปีห้าปีครับรถผ่านทางนี่ก็เป็นคือเก่าครับ หน่วยงานไหนเนาะรับผิดชอบเบิ่งนี่ล่ะ ว่างกระโดดหลุมมาล่ะก็เลยอัด จับโทรศัพท์มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ อ่ะ ค่ะแต่ ทางเลย เบิ่งนี่ล่ะ งบเบิดเบอร์ ผู้ใด ขับผ่านทางนี้ก็สิฮู้ครับเส้นทาง ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ ใครบ่เคยมาแล่นเร็วนี่โอ้ มีหวังครับหล่อแมะแต่แน่ลง ช่วงอันช่วงล่าง พังแน่นะครับครับรถเร็วเส้นทางนี่ เส้นทางอำเภอบุณฑริกนาจะหลวย เลี้ยวขวาด้านหน้า บ้านทากอครับ อำเภอนาจะหลวย ทางดีกับบ่เฮ็ดเนาะ หน่วยงานใส่ทางหลวงชนบทบ่นี่ ผมก็มีคำถามอยู่คือกันว่า ทางบ่ดีแบบนี้นี่ หน่วยงานที่รับผิดชอบเพิ่นบ่ฮู้หรือว่าเพิ่น มีนโยบายแบบใด หรือว่าเพิ่นบ่มีงบประมาณ หรือว่าเพิ่นบ่ใส่ใจเพิ่นบ่เบิ่งบ่แยงนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบ ไปต่างประเทศนี่ มีหลุมหน่อยเดียวเขาก็บ่ให้มีครับ ประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว มอเตอร์ไซค์ครับรถเร็วระวังเบิ่งที่ข้างหน้าต้องเว้นนี่ครับนี่ รถใหญ่ก็ต้องเว้นครับ คลิปนี้นะครับบ่ได้มีเจตนานะครับ ที่จะมาให้ไล่ไผนะครับตำหนิไผนะครับ ในฐานะประชาชนคนหนึ่ง อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับ มาเบิ่งแน่ครับมันเป็นมาดนแหละครับเส้นทางนี้ เบิ่งที่ละทาง งบประมาณบ่มีว่าจั่งใดก็ควร มีหน่วยงานต้องรับผิดชอบอยู่แล้วครับเป็นไปบ่ได้ที่บ่มีหน่วยงานรับผิดชอบ เบิ่งแต่แล้วมันคักกว่าเก่าเด้อบัดนี้ รถมาต้องชะลอเบิดนี่ โอ้ตาย นี่เส้นทางละเชื่อมอำเภอกับอำเภอเด้ อำเภอนาจะหลวยอำเภอบุณฑริกเด้นี่เป็นแบบนี้ มันจะเป็นแถบๆแล้วแถบๆบ้านนอกในดอก ทางนี้ออกไปในเมืองในเมืองแน่กับทางดีครับ